เราสิพามาเก็บแบล็คเบอร์รี่เนาะค่ะ โอ้ยอยู่ข้างในค่อยเอาบ่ได้ อร่อย อร่อย <laughs> โอ้ยเด็กหน่อยบ่แบ่งเลย สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะ แม่ว่าพา พาเข้าป่าอีกแล้วค่ะแม่ว่าสิพามาเก็บแบล็คเบอร์รี่เนาะค่ะ เพราะอยู่ป่านี้แม่ว่าเคยพาเคยมาแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวสิมีหลายปานใดเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งเลยค่ะ
คือพ่อกระต่ายป่าพร้อมค่ะพี่น้อง
แม่ว่าก็เจอกระต่ายป่าพร้อมนะคะ เบิ่งติล่ะ มันบ่ย้านคนเลยค่ะ
ป่าก็มีเขียว มีอยู่ทั่วเลยนะคะ
โอ้ บ้องนี่ก็มีเนาะค่ะ แต่ว่าเบิ่งมันยังหน่วยเขียวๆอยู่ หน่วยมันยังเขียวๆอยู่ อืม เดี๋ยวเราไปอีกบ้องหนึ่งก่อน โอ้ย อยู่หม้องนี้ก็มีแต่หน่วยเขียวๆอยู่ บ่ทันสุกซ้ำ เออ เดี๋ยวไปย่างไปอีก
Hey, ow, Mommy.
โอ้ เดินไปอีกหน่อยหนึ่งลูก โอ้ อยู่นี่ก็บ่ทันสุก อืม เดี๋ยวเราจะมาอีกประมาณ
About the black one.
อาทิตย์สองอาทิตย์พู้นล่ะ อ๋อ นี่นะคะ หน่วยดำๆนี่สุกแล้ว เอ่อ มีอีกบ่ ฝั่งพู้นมีแต่หน่วยแดงๆ จุ้มๆ เอ่อ Stay there Arya stay there stay there
Mama,
ไม่มา
can you?
No โอ้ อันนี้หน่วยแดงๆ มันสิบ่ค่อย มันสิส้มแน่หน่วยแดงๆนี่ ต้องเอาหน่วยดำๆขึ้นข้างในพู้น ข้างในพู้นเนาะค่ะเนาะ Is อ่ะลูกอ่ะ
Mommy, come here. Dada.
อุ๊ย
Aww.
อืม เป่าแล้วไม่เป็นไร
Yay.
ชิมดิ อร่อยไหม อร่อยไหม
You need to try it, Mom.
โอเค เดี๋ยวมามิจะลองอันนี้ ส้ม เอ๊ะส้ม เปรี้ยว ไหนหนูทรายดิ หวานหรือเปรี้ยว สวีท หวานเหรอ sweet กินทั้งอันดิ <laughs> มันมีมีสีแดง มันมีเปรี้ยว อืม อืม ต้องกินอันสีดำ แล้วลูกนะ อืม เอาอีกไหม มามีไปเอามาให้อีก โอเค อืม โอ้ย เอายาก เอ๊ะ โอ้ย น้ำตำมือ I can't อะไรเนี่ยโอ้ยอยู่ข้างในค่อยเอาบ่ได้ นี่นะคะ เอาละเดี๋ยวมามีลองอันนี้ด้วยนะมามีกินหนึ่งนะ เอา
ไม
ขอกินอันหนึ่งสิ
ไม่
อ๋อ กินคนเดียวเลยเหรอ มันอร่อยเหรอ โอเค <laughs> อร่อย อร่อย <laughs> โอ้ยเด็กน้อยบ่แบ่งเลย เด็กน้อยบ่แบ่งเลย <laughs> อร่อยใช่ไหมมีบ่ค่อยหลายเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแม่ว่าสิพาไปเบิ่ง มันมีบ่ค่อยหลาย มันเอ่อกำลังสุกเดี๋ยว เดี๋ยวอาทิตย์หน้าแม่ว่าสิพามาใหม่เอ่อ
Mama, let's go.
โอเค เดี๋ยวเราไปดูแอปเปิลกันดีกว่า
Mm.
เดี๋ยวเราไปเก็บเบิ่งเบิ่งแอปเปิลกันค่ะไปมีแอปเปิลโอ๊ะนี่แม่ว่าเก็บได้ประมาณนี้แหละ โอเค เดี๋ยวมามิทายก่อนอืมส้มอ้าส้ม
Mommy,
อืม เปรี้ยว
you have more hair.
หมดนะผมมันมีเยอะกว่าเดิมอ่ะ
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
บักแอปเปิลมันยังหน่วยมันยังอันอ่อนอยู่มันก็ส้มๆฝาดๆแหน่
Why do you throw it, Mama?
<laughs> ลูกสาว มาขี่คอแม่ทั้งส้มทั้งฝาด
On the, oh, I see the way out.
<laughs> อ่ะ
Yeah.
ใช่ไหม
No.
เอ้าโยนทิ้งของหมามี่เหรอ
Mm-hmm.
อืมโอเค say bye bye ก่อน พามาซ่อมเบิ่งอันหมากไม้ป่าซื่อๆดอกค่ะ ว่ามันเป็นจั่งใดแหน่แล้วอ่ามื้อนี้แม่ว่าก็บ่มีหยังแล้วนะคะ เดี๋ยวสิพาลูกสาว ไปเล่นอยู่สนามเด็กเล่นก่อนแล้วก็สิพาเมือบ้านไปกินข้าวแลงกันเนาะค่ะเนาะกลับบ้านแล้วค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย